รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หลักๆแล้วมันก็เป็นเรื่องของความอยู่ดีกินดี
เพราะคนเรามีความต้องการที่ไม่เหมือนกัน
ก็เพราะว่าทุกคนก็ต้องการสิ่งที่ดีที่สุด
ทางออกง่ายๆก็คือลงมือเข้าครัวทำอาหารเองเลยครับ
ดีกว่าใช่กว่า
อร่อยกว่าและเท่กว่า
พลพรรคนักปรุง homecooked ขอต้อนรับเพื่อนๆนะครับเข้าสู่ครัวที่ทำอาหารอร่อยที่สุดในโลกเลยครัวที่บ้านของเราทุกคนนี่แหละครับและนี่คือพลพรรคนักปรุง homecooked สวัสดีครับพลพรรคนักปรุง homecooked หนึ่งในความสุขในการทำอาหารนะครับก็คือเหมือนเราได้ฝึกสมาธิไปด้วยนะครับวันนี้ก็เลยคิดว่าเรามาทำเกี๊ยวน้ำกันดีกว่านะครับแต่ซุปเกี๊ยวน้ำในวันนี้จะมาในรูปแบบที่แตกต่างครับเพราะว่าเราจะใช้ไก่เป็นส่วนประกอบหลักครับ เริ่มจากการซอยผักกาดขาวนะครับเป็นเต๋าเล็กๆเลยนะครับแล้วก็เกลือนะครับใส่ลงไปประมาณสักครึ่งช้อนชานะครับเกลือจะช่วยทำให้ผักนุ่มแล้วก็ดูดน้ำออกจากผักนะครับทิ้งไว้ประมาณแค่ห้านาทีก็พอครับนอกจากไก่นะครับในสูตรนี้เราก็จะมี เห็ดหอมแห้งเป็นส่วนประกอบด้วยซึ่งอันเนี้ยพลแช่น้ำจนนุ่มแล้วเดี๋ยวเราจะหั่นเขาให้เป็นเต๋าแล้วก็นำไปผัดกับน้ำมันเล็กน้อยครับ ในขั้นตอนของการผัดเห็ดนะครับเราจะทำในหม้อใบนี้ครับนี่สวยงามมากใช้ได้กับเตาทุกประเภทนะครับหม้อใบนี้หัวม้าลายนะครับ เอส ดี โอ Pro ทู ครับต้องบอกว่าหรูหราทันสมัยปลอดภัยไร้สารปนเปื้อนอย่างแน่นอนเพราะว่าเขาผลิตจากสเตนเลสที่เป็น food grade นะครับแล้วก็นำความร้อนได้ดีครับเราใช้ความร้อนแบบไม่ต้องสูงมากนะครับเดี๋ยวเราจะผัดเห็ดก่อนครับน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะครับใส่เห็ดลงไปครับตัวนี้ประหยัดพลังงานนะครับด้วยเทคโนโลยีกระจายความร้อนนะครับซึ่งเขาจะเป็นลักษณะของ three layer capsule ครับตอนนี้เห็ดของเราสุกดีแล้วนะครับเวลาที่เขาสุกเนี่ยสีก็จะเข้มขึ้นด้วยนิดนึงมีกลิ่นหอมมากทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราจะเอามารวมกับเนื้อไก่ครับกลับมาดูที่ผักกาดของเรานะครับเห็นไหมครับหลังจากที่เราทิ้งไว้เนี่ยน้ำจะออกมาเยอะทีเดียวครับเราจะนำไปล้างกับน้ำสะอาดเพื่อลดความเค็มของเกลือหลังจากนั้นเราจะห่อด้วยผ้าขาวบางแล้วก็บีบน้ำส่วนเกินออกครับ หลังจากที่เราบีบน้ำนะครับในผักกาดขาวเสร็จแล้วใส่ลงไปรวมกับไก่ครับพร้อมด้วยเห็ดนะครับเห็ดนี่เราใส่ลงไปหมดเลยนะครับผมเชื่อว่าทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับว่าเครื่องครัวสเตนเลสเนี่ยความคงทนไม่ต้องห่วงแต่หลายคนเนี่ยชอบกังวลกังวลเรื่องที่ว่าจะติดหม้อไหมจะติดกระทะไหมถ้าเผื่อสเตนเลสบางนะครับไม่มีการกระจายความร้อนไม่มี layer นะครับก็มีความเป็นไปได้สูงที่จะติดนะครับแต่ถ้าเผื่อสมมุติเป็นสเตนเลสที่มีคุณภาพและเวลาที่เราปรุงอาหารนะครับอุ่นกระทะให้ร้อนดีก่อนน้ำมันลงน้ำมันร้อนแล้วค่อยเอาอาหารลงรับรองว่าไม่มีการติดกระทะอย่างแน่นอนครับนอกจากส่วนประกอบของเห็ดนะครับแล้วก็ผักกาดต้นหอมครับขิงครับผมกระเทียมหนึ่งกลีบครับ น้ำมันงา น้ำตาลทราย เหล้าจีน ซอสหอยนางรม พริกไทย ผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีครับ สูตรนี้นะครับ เราจะทำเกี๊ยวนะครับ ได้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัวด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราจะนำแป้งเกี๊ยวออกมาห่อเลยครับ เดี๋ยวเราจะใช้หม้อ เอส ดี โอ Pro นะครับ ใบใหญ่เลย ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็นำเกี๊ยวไปลวก หลังจากนั้นเราจะทำน้ำซุปง่ายๆ ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ตอนนี้เกี๊ยวของเราลอยขึ้นมานะครับ ลอยประมาณหนึ่งนาทีแล้วครับ สุกแล้วแน่นอนนะครับใส่ลงในชามน้ำแข็งครับ เพื่อเป็นการหยุดความร้อน หลังจากนั้นก็ตักขึ้นมาครับผมนำออกมาพักนะครับ เกี๊ยวของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทำน้ำซุปง่ายๆกันครับ เราใช้น้ำสต๊อกนะครับ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว เหล้าจีนเล็กน้อยนะครับ คนชอบถามพลครับว่าเป็นอิสลาม ใช้เหล้าจีนไม่ได้ใช้มิรินไม่ได้ก็ไม่ต้องใส่ไม่เป็นไรครับ แล้วก็ตัดรสด้วยเกลือนิดนึง ส่วนที่เหลือก็แล้วแต่ละครับว่าเราอยากจะใส่ผักอะไรหรือเปล่า วันนี้พลใส่เป็นผักฮ่องเต้น้อยนะครับ นี่น่ารักแบบนี้เลย เดี๋ยวก็จะนำลงไปลวกนะครับ ให้สุกดีแล้วก็เสิร์ฟพร้อมกันครับ แน่นอนนะครับว่าเพื่อนๆสามารถดัดแปลงนะครับ เสิร์ฟกับเส้นก็ได้ หรือจะรับประทานกับข้าวก็ได้ครับ ลองทำกันดูนะครับ และนี่ก็คือซุปเกี๊ยวไก่ครับ
เดี๋ยวกลับมาพบวิธีการทำโชยุราเมงแบบ basic นะครับที่สามารถนำไป ดี ไอ วาย ต่อยอดได้หลากหลายเลยครับ
พลพรรคนักปรุง homecooked พลพรรคนักปรุง homecooked
สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์เครื่องครัวสเตนเลสสตีลตราหัวม้าลาย ผลิตภัณฑ์ตราแมคคอร์มิค หนังสืออิตาดากิมัส
ซันควิก น้ำผลไม้เข้มข้นจากผลไม้แท้
ผลิตภัณฑ์ตราคิโคแมน
หัวใจสำคัญของราเมงคงหนีไม่พ้นน้ำซุปนะครับที่มีความหอมกลมกล่อมบวกกับความหอมจากน้ำมันแล้วก็ความเหนียวนุ่มหนึบจากเส้นเมื่อทานด้วยกันแล้วเกิดเป็นความเรียบง่ายแต่ลงตัวโอเคครับเราจะมาทำส่วนประกอบที่ง่ายที่สุดเลยนะครับนั่นก็คือไข่นั่นเองครับใช้เป็นไข่ต้มแบบยางมะตูมนะครับตรงนี้เนี่ยระยะเวลาในการต้มเนี่ยมันขึ้นอยู่กับประเภทของไข่แล้วก็ขนาดด้วยนะครับแต่โดยคร่าวๆแล้วอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงหก นาทีนะครับวันนี้ผมต้มเอาไว้แช่เย็นแล้วก็ปอกเปลือกเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับต่อมานะครับเราก็จะผสมนะครับซอสก็จะมีโชยุนะครับคิกโคแมนตามด้วยสาเกนะครับอีกหนึ่งช้อนโต๊ะน้ำตาลทรายนะครับลงไปตัดความเค็มก็จะคนให้ละลายนะครับสูตรนี้นะครับเราทำสองเสิร์ฟแบบง่ายๆใช้ไข่ฟองเดียวนะครับตักไข่ลงไปแช่นะครับกลิ้งไปกลิ้งมาอย่างนี้นะครับทิ้งไว้สักประมาณ สองถึงสาม นาทีมาพลิกดูสักรอบหนึ่งนะครับทำอย่างนี้ซ้ำไปซ้ำมา สองถึงสาม รอบก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราจะพักไว้ก่อนนะครับเราจะไปทำในส่วนประกอบถัดไปนั่นก็คือน้ำมันหอมระเหยครับ อ่าตอนนี้นะครับผมก็จะปิดไฟเลยนะครับตัวขิงของเรานะครับสุกแล้วตัวต้นหอมเริ่มมีสีดำๆแล้วนะครับเราพอเลยเราก็จะรีบกรองเอาแต่ตัวน้ำมันออกมาใช้นะครับเนี่ยครับกลิ่นหอมมากๆครับกลับมาดูที่ไข่ของเราอีกครั้งนะครับใช้ได้แล้วนะครับตักออกได้เลยนะครับต่อมาก็จะเป็นส่วนของซอสทาเระนะครับอันนี้เราจะใช้เป็นโชยุนะครับสองช้อนโต๊ะสาเกหนึ่งช้อนชาตามด้วยมิรินนะครับหนึ่งช้อนชาผสมให้เข้ากันนะครับแล้วก็พักเอาไว้น้ำซุปราเมงที่ดีนะครับมักจะต้องมีดาชิเป็นส่วนประกอบครับและในการทำดาชิเนี่ยครับจะต้องประกอบไปด้วยสาหร่ายคอมบุปลาแห้งคัตสึโอบุชิและอีกหลายๆอย่างครับเราเลยมีตัวช่วยเป็นตัวนี้ครับชิโรดาชิของคิกโคแมนขวดนี้ครับก็คือหัวซุปดาชิแบบเข้มข้นนั่นเองครับใส่ไปเพียงแค่นิดเดียวนะครับก็ช่วยทำให้น้ำซุปของเรานั้นมีกลิ่นหอมเข้มข้นรสชาติกลมกล่อมขึ้นมาทันทีครับสำหรับสูตรนี้นะครับผมใช้น้ำสะอาดนะครับเจ็ดร้อยมิลลิลิตรแต่ว่าในการเสิร์ฟนะครับผมจะกะอยู่ที่ประมาณสามร้อยมิลลิลิตรต่อเสิร์ฟนะครับอีกหนึ่งร้อยมิลลิลิตรเนี่ยจะเอาไว้เป็นเผื่อสำรองเอาไว้เฉยๆนะครับพอเปิดฝาออกมานะครับเทมาปุ๊บเนี่ยจะได้กลิ่นหอมๆของปลาแห้งทันทีเลยนะครับสีจะเป็นแบบสีเหลืองอำพันสวยงามนะครับเอาไปทำเป็นชาบูน้ำซุปสุกี้นะครับสารพัดเลยนะครับสามารถเอาไปใช้เป็นส่วนประกอบได้เลยการทานราเมงให้อร่อยนะครับนอกจากรสชาติแล้วอุณหภูมิก็เป็นสิ่งสำคัญครับการที่เรานำชามไปอุ่นร้อนก่อนจะช่วยทำให้ราเมงของเราคงความร้อนได้นานมากยิ่งขึ้นวิธีการอุ่นชามราเมงง่ายๆนะครับก็คือตักน้ำร้อนนะครับที่เอาไว้ลวกเส้นเนี่ยครับราดใส่ในชามนะครับแล้วก็เทออกประมาณสัก สองถึงสาม ครั้งนะครับอันนี้เป็นเส้นแบบสดนะครับเราจะลวกประมาณหนึ่งนาที ในชามที่เราอุ่นร้อนนะครับเราก็จะใส่ซอสทาเระที่เราทำนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับใส่ลงไปเลยตามด้วย aroma oil นะครับประมาณหนึ่งช้อนชาจากนั้นเนี่ยเราก็จะเอาต้นหอมนะครับใส่ลงไปเล็กน้อยนะครับตอนนี้เราก็จะตักตัวน้ำซุปดาชิใส่ลงไปนะครับประมาณสามร้อยมิลลิลิตรต่อหนึ่งชามคีบราเมงใส่ลงไปจุ่มให้ทั่วนะครับจัดระเบียบเส้นแบบง่ายๆนะครับยกขึ้นมาพับไปด้านใดด้านหนึ่งแบบนี้นะครับตกแต่งด้วยท็อปปิ้งต่างๆนะครับอย่างวันนี้เนี่ยก็มีเป็นหมูชาชูนะครับ สำหรับเมนูประเภทราเมงแบบนี้นะครับเราสามารถเพิ่มความสนุกเพิ่มความหลากหลายได้ด้วยการเปลี่ยนท็อปปิ้งครับจะได้เป็นการเปลี่ยน texture เปลี่ยนกลิ่นแล้วก็รสชาติครับ
พลพรรคนักปรุง homecooked พลพรรคนักปรุง homecooked
สนับสนุนรายการโดยพาสต้าแอคเนซี่
น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์มีจำหน่ายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านค้าใกล้คุณใหม่น้ำปลาหวานแม่พลอยเครื่องแน่นกุ้งเต็มคำ
ผลิตภัณฑ์ตราทิวลิป
น้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลตรา คิว พี เราเคยทำเกี๊ยวซ่าไปแล้วนะครับวันนี้เราจะทำเกี๊ยวอีกรูปแบบหนึ่งแล้วกันอร่อยไม่แพ้กันครับจะเป็นเกี๊ยวที่ทำเสร็จแล้วเรานำไปต้มต้มเสร็จแล้วนะครับเราจะไปคลุกกับตัวซอสน้ำมันครับซึ่งรสชาติกลมกล่อมสไตล์เสฉวนนะครับเราจะทำเกี๊ยวซอสน้ำมันพริกครับเอาละครับกะหล่ำปลีนะครับเราล้างผ่านน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะซอยนะครับสิ่งที่เราจะทำก็คือว่าเดี๋ยวเราจะไปโรยเกลือนะครับการโรยเกลือเนี่ยเขาจะช่วยลดกลิ่นเขียวๆของผักนะครับแล้วก็ช่วยดูดน้ำออกทำให้ตัวกะหล่ำเนี่ยครับมีลักษณะที่นุ่มขึ้นนะครับดูเหมือนเยอะนะครับแต่หลังจากที่เดี๋ยวเราโรยเกลือแล้วก็ล้างน้ำบีบน้ำออกนะครับจะเหลือนิดเดียวเองครับโรยเกลือนะครับ แล้วก็พักไว้นะครับกุ้ยช่ายนะครับซื้อมาจากตลาดเพื่อความมั่นใจนะครับเดี๋ยวเราเอาไปแช่ในน้ำสะอาดนะครับแล้วก็บวกความมั่นใจอีกระดับหนึ่งเราจะใส่น้ำส้มสายชูกันนะครับลงไปครับแล้วก็แช่ผักของเราไว้ประมาณสิบห้านาทีนะครับปลอดภัยขึ้นเยอะครับหลังจากนั้นเราก็นำไปล้างน้ำแล้วก็ค่อยซอยเล็กๆครับขูดกระเทียมนะครับผมเราใช้ทั้งหมดหนึ่งกลีบแล้วก็ขิงเราใช้ทั้งหมดหนึ่งช้อนชานะครับส่วนประกอบตรงนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปรวมกับเนื้อหมูนะครับสิบห้านาทีผ่านไปนะครับเนี่ยครับเราลองมาดูที่ตัวกระหล่ำของเรานะครับเห็นไหมฮะน้ำก็จะออกมาเยอะมากทีเดียวเดี๋ยวเราจะนำกระหล่ำนะครับไปล้างน้ำเกลือออกครับแล้วก็แน่นอนครับกุ้ยช่ายของเรานะครับก็จะนำไปล้างเช่นเดียวกันครับ อ่าเราใช้ผ้าสะอาดนะครับบีบน้ำออกครับผมเสร็จแล้วนะครับใส่ลงในชามผสมพร้อมด้วยส่วนประกอบของหมูบดนะครับขิงแล้วก็กระเทียมปรุงรสอย่างง่ายๆครับโชยุน้ำมันงาน้ำตาลทรายพริกไทยเล็กน้อยครับคลุกเคล้าส่วนผสมนะครับนวดให้เข้ากันดีครับ เราจะใช้เป็นแบบแป้งเกี๊ยวซ่าก็ได้นะครับหรือแป้งเกี๊ยวแป้งไข่ได้เช่นเดียวกันครับทาน้ำที่ขอบแป้งครับผม ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนนี้เราสามารถทำไว้ล่วงหน้าได้ครับพักในตู้เย็นนะครับคลุมหน้าด้วยฟิล์มถนอมอาหารครับเดี๋ยวเราจะไปเตรียมส่วนประกอบของซอสน้ำมันพริกกันครับในการทำน้ำมันพริกเนี่ยนะครับเราจะมีส่วนประกอบของกระเทียมเดี๋ยวเราจะเอาไปเจียวให้กรอบๆนะครับนอกจากกระเทียมแล้วเราจะมีพริกหอมหรือว่าพริกชวงเจียนะครับเราจะไปบดนิดนึงนะครับแค่หยาบๆก็พอแล้วครับกลิ่นของเขาจะหอมมากทีเดียวนะครับอ่ะเราบดหยาบๆพักไว้ก่อนนะครับในหม้อของเรานะครับน้ำมันพืชครับผมแล้วเราก็จะเอากระเทียมเนี่ยครับใส่ลงไปครับหลังจากนั้นนะครับเอามาตั้งไฟครับเราเจียวกระเทียมนะครับให้ผ่านไปสักช่วงหนึ่งก่อนนะครับให้กระเทียมเริ่มหอมนะฮะพอครึ่งทางเนี่ยเราค่อยใส่พริกชวงเจียลงไปนะครับนิดเดียวเนี่ยกระเทียมของเรากลายเป็นกระเทียมเจียวแล้วกระเทียมเจียวมันก็จะกรอบๆใช่ไหมครับสิ่งที่เราต้องการก็คือว่าเราต้องการความกรอบจากกระเทียมเจียวนำออกจากความร้อนทันทีนะครับเราใส่น้ำมันพริกนะครับลงไปเพื่อลดความร้อนนะครับแล้วก็ใส่ส่วนประกอบอื่นๆครับมีเหล้าจีนครับผมนะครับความร้อนก็จะ drop ลงแล้วนะครับมีโชยุครับมีน้ำตาลทรายอ่ะเราคนนะครับให้ความร้อนลดลงเล็กน้อยนะครับในเรื่องของความเปรี้ยวนะครับเปรี้ยวอย่างมีคุณภาพนะครับนี่เลยครับน้ำส้มสายชูหมักจากข้าวหอมมะลิของ คิว พี ขวดนี้นะครับต้องบอกเลยครับว่าเขามีรสแล้วก็กลิ่นหอมเฉพาะนะครับที่เหมาะกับการนำไปทำข้าวซูชินะครับผักดองกิมจิน้ำสลัดนะครับน้ำจิ้มต่างๆยกตัวอย่างเช่นน้ำจิ้มเป็ดน้ำจิ้มไก่น้ำจิ้มแหนมเนืองหรือว่าอาหารนะครับในวัฒนธรรมของอาหารจีนอาหารญี่ปุ่นอาหารเกาหลีอาหารเวียดนามเนี่ยครับเหมาะมากๆเลยทีเดียวครับเอาละวันนี้นะครับเราจะใช้น้ำส้มสายชูหมักจากข้าวหอมมะลิตัวนี้นะครับสองช้อนโต๊ะด้วยกันครับแล้วก็คนให้เข้ากันนะครับน้ำจิ้มของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราตั้งน้ำร้อนลวกเกี๊ยวแล้วก็นำมาคลุกกับตัวซอสน้ำมันพริกก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วครับเวลาในการต้มนะครับน้ำต้องเดือดนะครับแล้วก็อย่าใส่ทั้งหมดนะครับเราใส่ลงไปทีละครึ่งนะครับประมาณสิบตัวนะครับเกี๊ยวนะครับไซส์เนี่ยไม่ใหญ่มากประมาณสักสองนาทีก็สุกดีแล้วครับ ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของเกี๊ยวนะครับวันนี้เราใช้หมูเพื่อนๆที่ไม่ทานหมูสามารถเปลี่ยนเป็นไก่หรือเนื้อวัวได้เช่นเดียวกันนะครับใครอยากจะปรุงเมนูนี้นะครับสามารถหาซื้อน้ำส้มสายชูหมักจากข้าวหอมมะลิของ คิว พี นะครับได้ทางซุปเปอร์มาร์เก็ตและก็ร้านค้าชั้นนำทั่วไปครับ
พลพรรคนักปรุง homecook พลพรรคนักปรุง homecooked
สนับสนุนรายการโดย
มุตติมะเขือเทศอันดับหนึ่งจากอิตาลี
ธัญพืชและเครื่องเทศตราไร่ทิพย์หนังสือแคนดี้แมน
กะทิถุงชาวเกาะอย่าลืมแช่เย็นเพราะคั้นจากมะพร้าวสดใหม่ เทซี่ซอสปรารถนาให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีด้วยการเลือกใช้วัตถุดิบที่ดีในการปรุงอาหารที่อยู่ในมือพลนะครับไม่ใช่เห็ดนะครับแต่มันคือเห็ดเพราะว่ามันใหญ่มากนะครับเจ้าเห็ดเนี่ยนะครับมีชื่อว่า Portobello นะครับด้วยความที่ว่าเขาใหญ่แบบนี้คนก็จะชอบเอามาปรุงอาหารในลักษณะที่มีหน้าตาสนุกสนุกนะครับอย่างวันนี้ครับพลจะทำเบอร์เกอร์ไก่และแทนที่เราจะใช้ขนมปังใช่ไหมครับเราใช้เห็ด Portobello นะครับมาเป็นตัวเบอร์เกอร์แทนขนมปังครับอันนี้เป็นใบกะเพราที่เราล้างทำความสะอาดดีแล้วนะครับเอามาลวกในน้ำร้อนก่อนแป๊บเดียวนะครับเรียกว่าสิบวิก็พอแล้วครับทำให้เวลาที่เราเอาไปผสมกับเนื้อไก่เวลาเขาโดนความร้อนนะครับจะทำให้สีของเขาเนี่ยไม่ดำไส้เบอร์เกอร์ของเราในวันนี้นะครับพลใช้เป็นไก่เราใส่ใบกะเพรานะครับลงไปเคล้ากับสะโพกไก่แล้วก็คลุกเคล้าให้เขากระจายทั่วดีครับเครื่องปรุงรสอย่างเดียวนะครับที่เราจะใช้ในตัวไส้ก็คือเทซี่ซอสสูตรนี้เป็นสูตรกะเพราครับเขามีหลายสูตรมากนะครับนอกจากสูตรกะเพราเนี่ยครับยังมีเห็ดหอมยังมีพริกไทยดำมีสูตรดั้งเดิมมีสูตรบีแกนนะครับซึ่งเป็นสูตรเจครับแต่ละสูตรเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยพืชผักถึงเจ็ดชนิดด้วยกันนะครับสูตรนี้ก็จะมีรสชาติของกะเพราที่โดดเด่นหลายๆคนพอพูดถึงกะเพราคิดถึงความเผ็ดร้อนสูตรนี้ไม่เผ็ดนะครับหอมกลิ่นใบกะเพราและเด็กก็ทานได้ด้วยครับก่อนใช้นะครับเขย่าขวดนิดหนึ่งครับซอสตัวนี้นะครับไม่มีวัตถุกันเสียนะครับดังนั้นเวลาที่เราเปิดขวดแล้วนะครับแล้วเราใช้ไม่หมดเพื่อนๆต้องเก็บในตู้เย็นนะครับซอสตัวนี้จะต้องซื้อกับตัวแทนนะครับก็ลอง add ไลน์และสอบถามไปได้เลยนะครับใครที่อยากจะมาเป็นตัวแทนของการขายซอสตัวนี้อย่างเป็นทางการนะครับก็ แอท เทซี่เซลเลอร์นะครับสำหรับคนที่ต้องการซื้อซอส แอท เทซี่ช็อปเปอร์นะครับเอาละครับใส่ลงไปเสร็จแล้วนะครับพลก็ผสมเจ้าซอสกับเนื้อไก่ของเราเนี่ยให้เข้ากันชิ้นหนึ่งของพลเนี่ยเดี๋ยวพลจะชั่งน้ำหนักบวกซอสไปอีกนิดหนึ่งนะครับประมาณ เจ็ด สิบถึงแปดสิบ เราชั่งออกมาเป็นสามชิ้นแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปย่างให้สุกในกระทะครับเราจะใช้น้ำมันไม่เยอะครับผมใช้ประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับในการย่างไก่มือของเรานะครับทาน้ำมันบางๆไม่ต้องเยอะนะครับแค่อย่างนี้เพื่อทำให้เราสามารถปั้นชิ้นไก่ได้นะครับพยายามปั้นให้เขาออกมาชิ้นเท่าๆกันนะครับ เราต้องการให้ชิ้นไก่ของเรานะครับสุกถึงด้านในโดยการที่เร่งไฟได้ครับผมแล้วเราก็ใส่น้ำลงไปนะครับหลังจากนั้นปิดฝาครับผมไม่ต้องใช้เวลานานนะครับปิดฝาแค่หนึ่งนาทีก็พอครับครบหนึ่งนาทีนะครับเราเปิดขึ้นมานะฮะตอนนี้สุกได้ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับที่เหลือเนี่ยเราก็พลิกกลับด้านไปมานะครับให้เขาสุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นอันใช้ได้แล้วครับเราจะรู้ได้ไงว่าชิ้นไก่ด้านในสุกดีแล้วเพื่อนๆลองกดดูครับอันนี้จะเป็นเหมือนลูกชิ้นแล้วนะครับจะเด้งๆใช้ได้แล้วครับปิดไฟครับผมแล้วเราก็นำออกมาพักนะครับใน step ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะนำเห็ดของเราไปย่างในกระทะให้สุกดีนะครับซึ่งเห็ดเนี่ยของเราวันนี้ค่อนข้างจะเยอะนิดหนึ่งดังนั้นพลจะย่างในกระทะใหญ่ด้านหลังใช้ไฟกลางๆนะครับน้ำมันนะครับประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับเห็ดมีก้านเห็ดนะครับเราก็ดึงออก เสร็จแล้วกระทะด้านหลังร้อนๆนะครับนำเห็ดนะครับลงไปย่างครับผมหันด้านที่มีงาลงไปก่อนนะครับเราใช้เทคนิคเดียวกันเลยนะครับใส่น้ำครับผมแล้วก็ปิดฝาครับด้านละประมาณสามนาทีนะครับในระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปเตรียมดาวไข่ฟองเล็กๆเพื่อเสิร์ฟคู่กันครับ กลับมาดูที่เห็ดของเรานะครับ เปิดขึ้นมานะครับน้ำตอนนี้ก็ระเหยไปเยอะแล้วครับกลับด้านครับผมพอช่วงที่เรากลับด้านนะครับเราย่างต่อบนกระทะโดยไม่ต้องปิดฝาแล้วอีกสามนาทีครับเสร็จเรียบร้อยครับผม เป็นมื้ออาหารที่ low carb นะครับเพราะว่ามีแต่เนื้อไก่เห็ดแล้วก็ผักนะครับในรูปแบบของเบอร์เกอร์และนี่ก็คือเบอร์เกอร์เห็ดพอร์ทเบลโลไส้ไก่รสกะเพราครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ